สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคลิปพามณีชื่อเล่นชื่อปั้นครับ วันนี้จะมานำเสนอการบ้านปิดเทอม หัวข้อบันทึกการอ่านครับ หนังสือที่ปั้นได้เลือกมาอ่านเป็นการบ้านปิดเทอมในครั้งนี้ก็คือเด็กชายในชุดนอนลายทางครับ ผู้แต่งก็คือจอห์นบอยครับผม ส่วนผู้แปลคือวาลีตันทุลากรครับ ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือ แปลไปแล้วกว่า สี่สิบหก ภาษาทั่วโลกครับ แล้วก็ได้สร้างเป็นภาพยนตร์แถมเป็นหนังสือที่ขายดีในหลาย ๆ ประเทศด้วยครับผม เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้มีปริศนาอยู่ในทุก ๆ หน้าครับ เขาบอกว่าผู้เขียนใช้เวลาร่างเพียงแค่สองวันครึ่งเท่านั้น และเป็นหนังสือเกี่ยวกับมิตรภาพที่เหนือความคาดหมายครับผม เหตุผลที่ปั้นเอาเล่มนี้มาอ่านอีกอย่างหนึ่งก็คือ วรรณกรรมเล่มเก่าเพิ่งจบไปครับ แล้วมันก็อยู่ในตู้หนังสือมานานแล้วครับ พ่อบอกเป็นหนังสือดีปั้นก็เลยลองหยิบมาอ่านดูครับผม เรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้ก็คือ บรูโน่เป็นเด็กชาวเยอรมันคนหนึ่งครับ อยู่ในกรุงเบอร์ลินครับ พ่อกับแม่ของเขาเป็นคนฐานะดีมากครับ บรูโน่เป็นเด็กฉลาดแล้วก็ชอบมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอครับ สิ่งที่เขาชอบทำมากที่สุดก็คือการออกสำรวจรอบๆบ้านอยู่เป็นประจำครับ พ่อของบรูโน่เป็นทหาร แต่ไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องงานของคุณพ่อมากนัก บรูโน่มีเพื่อนอยู่สามคน ชื่อคาร์ล แดเนียล แล้วก็มาร์ตินครับ บ้านของเขามีคนใช้อยู่คนหนึ่งครับ ก็คือมาเรีย วันหนึ่งบรูโน่เห็นเธอกำลังจัดกระเป๋า ทำให้บรูโน่รู้ว่า เขาจะต้องย้ายบ้านไปอยู่กับคุณพ่อเพราะคุณพ่อได้เลื่อนขั้นครับ ทำให้ต้องไปประจำอยู่นอกเมืองครับ ทำให้เขาต้องทำใจแล้วก็ลาเพื่อนที่เบอร์ลินครับ เมื่อเขามาถึงบ้านที่อยู่นอกเมือง ที่บ้านมีป้ายเขียนติดอยู่ว่าเอาวิทครับ และทุกครั้งที่เขามองออกไปจากหน้าต่าง เขาก็จะเห็นกระท่อมหลาย ๆ หลังที่ล้อมรอบด้วยรั้วลวดหนามครับ แล้วก็มีคนใส่ชุดนอนลายทางกับทหารเดินเต็มไปหมดเลยครับ แล้วพวกทหารก็ชอบตะโกนใส่คนพวกนั้นมากครับ ทำให้บรูโน่สงสัยแล้วก็อยากออกไปสำรวจครับ แต่แม่เขาก็ห้ามเด็ดขาดครับ แต่วันหนึ่งบรูโน่เหงาแล้วก็เบื่อมากครับ แล้วพ่อกับแม่แล้วก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยครับ ทำให้เขาลองแอบออกไปสำรวจครับ ทันทีที่เขาเดินมาถึงรั้วลวดหนาม เขาก็ได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ครับ เขาจึงลองเข้าไปคุยด้วยครับ เด็กคนนั้นชื่อชามูเอลครับ และชามูเอลก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังครับ ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในค่ายนี้ได้ ด้วยความสงสัยบรูโน่ก็เลยลองไปถามเกเทลพี่สาวของเขาครับ ว่าทำไมคนพวกนั้นถึงอยู่ในรั้วลวดหนามครับ เกเทลก็เลยบอกว่าคนพวกนั้นเป็นคนยิว แล้วก็คนยิวเป็นคนไม่ดีครับ แต่บรูโน่ก็ไม่เชื่อ แล้วเขาก็ไปหาชามูเอลทุกวันครับ จนทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ถึงทั้งคู่จะสนิทกันมากขนาดไหน ก็ยังไม่มีโอกาสเล่นด้วยกันเลยครับ แล้วบรูโน่ก็ไม่เคยบอกเรื่องชามูเอลหรือเพื่อนใหม่ของตัวเองให้ใครคนในบ้านฟังเลยครับ เพราะคนในบ้านไม่มีใครชอบคนยิวครับ และแล้ววันหนึ่งบรูโน่ก็ได้ไปหาชามูเอลตามปกติครับ แต่ชามูเอลก็ดันไม่มาตามนัด บรูโน่ก็เลยรออยู่นานครับ จนสุดท้ายชามูเอลก็มา ชามูเอลได้เล่าว่าพ่อของเขาไปทำงานกับทหารแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาเลยครับ ทำให้บรูโน่คิดจะช่วยชามูเอลครับ เย็นวันนั้นบรูโน่ได้ข่าวร้ายว่าเขาจะต้องย้ายบ้านมะรืนนี้เพื่อกลับไปเบอร์ลิน ทำให้บรูโน่ได้เตรียมแผนการที่จะไปช่วยชามูเอลครับ วันรุ่งขึ้น บรูโน่ได้ไปคุยกับชามูเอลแล้วก็วางแผนและขุดรูแล้วก็เตรียมชุดที่จะปลอมตัวเข้าไปเรียบร้อยครับ เมื่อถึงวันกลับ บรูโน่ก็ได้ปลอมตัวและลอบไปฝั่งตรงข้ามครับ ทั้งคู่หาพ่อของชามูเอลไปเรื่อยๆ จนสักพักฝนก็ตกครับ จนทั้งคู่ถูกทหารต้อนเข้าไปในตึกแห่งหนึ่งครับ ชามูเอลกับบรูโน่เข้าใจว่าทหารพามาหลบฝนครับ ก็เลยเดินตามไป และทหารก็ได้พามาเข้าห้องอาบน้ำแห่งหนึ่งครับ และอยู่ๆทหารก็ล็อกประตูลง และทั้งห้องก็ได้วุ่นวาย แต่บรูโน่กับชามูเอลก็ได้ยืนข้างกันอยู่ตลอดเวลาครับ หลังจากวันนั้นบรูโน่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เขาทิ้งไว้เพียงอย่างเดียวก็คือเสื้อที่ตกอยู่หน้ารั้วลวดหนามครับ ทุกคนในบ้านพยายามตามหาบรูโน่แล้วแต่ก็ไม่พบ เกเทลกับแม่เศร้ามาก แล้วก็อยู่ที่เอาชวิทซ์ต่ออีกเป็นเดือนครับ แล้วทหารก็เริ่มรังเกียจรังเกียจคุณพ่อครับ เพราะคุณพ่อชอบออกคำสั่งที่โหดร้ายแล้วก็บ้าคลั่งครับ เขาบอกว่าแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันเมื่อนานมาแล้วครับ และเรื่องทำนองนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกในยุคสมัยนี้ครับผม จบแล้วครับเรื่องย่อทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ ข้อคิดของหนังสือเล่มนี้ก็คือ การมองโลกในแง่ดีของบรูโน่ครับ แล้วก็มิตรภาพที่เหนือกฎเกณฑ์ของชามูเอลแล้วก็บรูโน่ครับ แล้วก็ความพยายามของบรูโน่ การไม่แบ่งชนชั้นแล้วก็เผ่าพันธุ์ครับ แล้วทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่มีชาติใดดีแล้วก็เลวไปกว่ากันครับ แล้วก็การยึดกับอะไรบางอย่างมากเกินไปของคุณพ่อครับ แล้วก็การทำอะไรนอกกรอบของบรูโน่ครับผม แล้วข้อคิดแล้วก็เรื่องราวของ เด็กชายในชุดนอนลายทางก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ